2493เนาะ
อ่านไม่ได้ <laughs> ไม่ได้ดู
นี่ย้ายไปอยู่บ้าน สันติภาพเนาะ
อ่า
โดนนั่งยางอะไรขนาดนั้น
ไม่รู้นะ ถึงพี่ก็ไม่รู้นะ
เราคิดว่าเขาจะฆ่าตัวตายไหมตอนนี้
ความคิด
ไม่ได้เขาไม่บอกเรา
ไม่คิดเราคิดผมคิดเรา
ความคิดเรา
อ๋อ ผมไม่รู้เหมือนกัน
ไม่คิดผมคิดเฉย ความคิดเฉยๆว่า
อืม
เขาเคยบ่นให้ฟังไหม
อ๋อเขาว่าคิดตัวเองเนี่ยนะ
คิดคำตัวเองคิดทำตัวเอง
อ๋อ
เขาเคยบ่นกับ
เขาไม่บ่นไม่บอกเราก็
อยากฆ่าตัวตายอะไร
เพียงแต่เขาฆ่าตัวตายตัวเองเขาไม่บอกพี่
ไม่เคยบ่นให้ฟังเลยใช่ไหม
ไม่เคยบ่นนะ
แต่ว่ามันก็มีอย่างเขาทะเลาะกับเมียเมื่อไหร่ก็ไปหา
ครับ ครับครับ
แล้วก่อนที่เขาจากเนี่ยที่ออกจากบ้านนี้ได้ไปแวะหาเราไหม
ไม่
ก็คือออกนี่ปุ๊บคือเข้าสวนเลย
ครับครับ
ไปแวะหาเราที่ทะเลาะกับเมียครั้งท้ายเมื่อไหร่ทะเลาะกับเมียเขาไปหา
วันที่นะจำไม่ได้
วาง3-4 วันเนี่ยเนาะ
เออประมาณนั้น
เราเมื่อไหร่ก็จะไปหาเรา
ครับ
ไปปลอบไปเปิดใจกับพี่ชาย
อืมว่าเวลาทะเลาะกันนะ
ไปกินเหล้า
ถามอะไรเมียก็ไม่ตอบเพราะว่า
เขาถามเมียอะไรเมียก็ไม่ตอบ
ไม่ตอบ
อ๋อโมโหเลยถามเมีย
เออโมโห
ถามอะไรก็ไม่ตอบ
อืม
เขาเห็นว่าชอบลงไม้ ลงมือใช่ไหม
ไม่
เคยลงไม้ลงมือกับเมีย
ตี
อันนี้คุณถาม
ตีเมียอะไรไหม
ตีเมีย
ไม่มี
ไม่
ไม่
ไม่มีเหรอ
ไม่มี อืม
รู้จักน้องชายของ เมียเขาไหม
รู้จัก น้องนี่อะไร
ที่เป็นคู่แฝดใช่ไหม
น้องเมียของเมียของไอ้
ภรรยาผู้ตาย
เมียคนตายเนี่ย
อ๋อเมียนี่นะ
เขามีน้อง
เออพี่น้องกัน
สองคน
ที่เป็นแฝดใช่ไหม
สองคน อืมลูกแฝดลูกแฝด
เพิ่งกลับมาอยู่บ้านคนหนึ่งใช่ไหม
เออเอออยู่บ้าน
กลับมาเมื่อต้นเดือนเนาะ
อืม ไม่กี่วันนะเนี่ย
กลับมาไม่กี่วัน
สาวจีนนี่แหละมา
ประมาณสัก2-3 วันเนี่ยเนาะ
เออสาวจีนนี่แหละ
น้องชายกลับมา2-3 วัน น้องชาย พูดตรง น้องเราเสพยาไหม
ไม่
ไม่รู้
เออไม่รู้อืมไม่รู้ ต่างคนต่างอยู่แต่ผมไม่อยู่
ตั้งอยู่
<laughs> ไม่รู้
มีอะไรก็บอกผมได้นะผมเป็นสารวัตรสืบนะไม่เป็นไรนะ
เออเออเออ ครับครับเออ
ผมจะได้
เราจะได้ช่วยกัน
ครับครับครับ
ถ้าสมมติว่า วันนี้ก็ ไม่ติดใจอะไรประมาณนี้หรือว่าถ้าติดใจยังไงยังไง
ติดใจอะไรนะ
ติดใจเกี่ยวกับการตายของน้องชายเนี่ย
เอ ติดใจ
ติดใจว่ามีคนมาทำไหมหรือว่าเขาทำตัวเองวันนี้ก็บอกได้ก็
เราก็คิดเนาะนี่เวลาตายโน่นเวลาเวรก็ห่างอยู่นั่นนะ
ปืนอยู่ห่าง
ปืนอยู่ห่างใช่ไหม
ห่างอยู่เวลา
แล้วจู่ๆแล้วมานั่งยางอีกเผาอีก
เรา
นั่น
เออ
ก็คิดอยู่แล้ว
ก็คิดอยู่ อ๋อ เราก็คิดอยู่ว่า
ก็คิดอยู่เนี่ย คนเรานะก็คิดอยู่นั่นนะคนคิดตัวเอง
ถ้าเรา
แล้ว
เนี่ยนะ
แล้วส่วนตรงนั้นนี่คือเป็นเครือญาติเดียวกันหมดใช่ไหม
ญาติด้วยกัน
คือเป็นส่วนของฝั่งผู้ชายใช่ไหม
ครับครับ
ไม่ใช่ฝั่งเมียใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
คือฝั่งของเราแล้วแหละ
อ๋อที่ของผู้ชาย
ครับครับ
ใช่ไหม แล้ว
ที่สวนส้มนี่ของพี่ใหญ่นก
ส้ม
เป็นญาติกัน
ญาติกันนั่นแหละ
คือเครือญาติเดียวกันหมดเลย
ญาติ
อยู่แล้วที่คือแบ่งแน่นอนแบ่งชัดเจนอยู่แล้วไม่มีการลุกล้ำไม่มี
ไม่ ไม่ ไม่มี
แล้ว
ต่างคนต่างเซนะ
ต่างคนต่างซื้อ
ต่างคนต่างเซไม่แบ่ง ต่างคนต่างเซ
ไอ้ที่รอบข้างเนี่ยคือเป็นของญาติทั้งหมด
เรายัง
ไม่สงสัยใครเราก็คิดนั่นแหละ
คิดเฉยๆ
คิดเฉย คิดเฉย
แต่เราสงสัยใช่ไหมว่าทำไมปืนมันตกไกล
แต่ทะเลาะกับเมียบ่อยมาก ทะเลาะกันเรื่องอะไรไม่บอก
ไม่บอก
เมื่อทะเลาะกันก็ไปหาพี่เนาะ
ครับ
กินเหล้า
กินเหล้ายังกินอยู่
กินเหล้าอยู่
กินเหล้า
แต่ปืนเป็นของคนตายเนาะเห็นเขาสะพายตลอดเนาะ
ของน้อง ครับครับ
แล้วเขาเหมือนว่าปืนไอ้ ลูกซองเขาอ่ะเขาจะสะพายไอ้คาดเอวอย่างนี้ใช่ไหม
มี
มีใช่ไหม เพราะว่า อยู่บ้านเดียวกันมาสังเกตห้องใส่เสื้ออย่างออกมาแต่นี่เขาสังเกตรถเอารถมันมีคนเนาะ